สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Counter-Strike Condition Zero Deleted Scenes ครับผม อันนี้ก็เป็น mission ที่สี่ละ ต่อจาก mission ที่แล้ว เวลา สิบหกจุดสามเจ็ด Police เอ้ย อ่านไม่ทัน เอ้ย ลืมจะเปิดคลิปแนะนำตัว โอเค ขอประทานโทษด้วยครับ โอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่า อ่ามีกระตุกเล็กน้อยกำลังโหลดฉาก โอเค นี่เป็นคงจะเป็นสถานีตำรวจเนาะ ตอนแรกที่เปิดมา ก็เข้าประตูไปเลย
Ah, yes, you're finally here. The briefing room is in the back.
โอเค ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว
Good luck, sir.
ขอให้โชคดีท่าน
They've been waiting a while, sir.
โอเค
Bloody copy machine. Please step inside, sir.
เออ เครื่องปริ้นพังหรือเปล่าพี่ <laughs> นั่นนะ
Please step inside, sir.
โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปครับ
Okay, lads, we're going into a broken arrow situation.
ทำไมต้องมองหน้ากันอย่างเงี้ย
A missing nuke,
<laughs> โอเค ประชุมประชุม
possibly in the hands of a suspected terrorist group.
อันนี้น่าจะเป็นหัวหน้าทีมเรา
R A F Intel has identified a warehouse where the weapon could possibly be located, but it's dodgy. We'll have to go in to verify the presence of the device.
แต่ละคนก็แบบชิวๆเนาะ แล้วทำไม ต้องมองหน้าเราด้วยวะคนนั้นนะ
We're going in silent at first,
<laughs> เอานี่อีก
since we have no solid information on this terrorist group,
เป็นไรกันวะมองหน้ากันหมดเลย
or if a bomb is actually in their hands. So, belt up! If a bomb is located, we will engage enemy forces and capture the weapon.
<laughs> ต้องอย่าลืมที่จะ save ทุกครั้งด้วยเวลา เล่น กัน กันพลาดไว้ก่อน
Right, lads, let's get this show on the road.
พอแล้วเลิกมองหน้าได้แล้ว เออ เริ่มภารกิจแล้ว โอเค โหลด โหลดอีกแล้ว บรรยากาศเงียบดีนะ โอเค มาโผล่ที่ไหนเนี่ย โอ้ว้าว เรามีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอาวุธเลย มีแต่เครื่องมือสื่อสารกับพวกอิเล็กทรอนิกส์ มีกล้องสอดแนม มีกล้องถ่ายรูป แล้วก็มีที่ปลดล็อกกุญแจ โอเค ไปกันเลย
Remember, you must not be detected while infiltrating the building. Use your fiber optical camera to locate guards and help keep yourself out of sight.
เออโอ้โห อย่าบอกนะ ภารกิจนี้เป็น stealth อะ ลอบสังหารนะ เอาแล้วงานหยาบแล้ว <laughs> ผมไม่ค่อยเก่งด้วยพวกเนี้ย อ่า ไอจุดสี เขียวถ้ามันขึ้นนี่คือสามารถกดส่องได้นะ
Hey, you got a light?
ถ้าไม่ขึ้นเงี้ยคือกดไม่ได้
No. You sure?
โอเค เราก็จะเห็น
Yep.
ภารกิจ stealth นี่น่าจะ ใช้เวลานานหน่อยอะดูจากดูจากลักษณะของ
Saw you light a cigarette outside.
map แล้วนะ
Wasn't me.
มันให้ของมาแค่นี้เราต้อง stealth เข้าไป
Course it was. I've known you for six years.
Look, I am tired of losing my lighter. Go ask somebody else.
รอรอมันเดินไปก่อน
Hmm. See if I loan you any smokes next time you're out.
โอเค ให้มันแยกทางกันก่อนเราค่อยเปลี่ยน โอเค เห็น เดี๋ยว เฮ้ย ตรงนั้นน่าจะไปได้ เดี๋ยวรอไอ้นี่หันกลับไปก่อน เราค่อยเดินย่องไป เสี่ยงเหมือนกันภารกิจเนี้ยตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ปกติพวกลอบสังหารพวกอะไรพวกเนี้ยผมไม่ค่อยถนัดอยู่แล้วไง รอรอรอมันเดินมาอีกทีก่อน ถ้าเดินไปจ้าเอ๋นี่คือ mission fail เลยต้องเริ่มใหม่อย่างเดียว ผมผมพนันตัวผมเองเลยว่าด่านเนี้ย ผมต้องตายเยอะแน่ๆ <laughs> โอเค ให้มันเดิน ให้มันหันหลังไปก่อนค่อยเดินไป เดินไปยังเดินไปยัง ยังเลย ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยไปค่อยไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอเคไปแล้วค่อยๆย่องค่อยๆย่อง โอเคสวยไปได้ไปได้ลงกล่องลงกล่อง แล้วก็อ๋อตรงนี้ส่องได้ครับ เห็นชัดเลย แน่นอนครับ คนร้ายไม่พ้นปืน เอ เค แน่นอน ซึ่งผมก็ชอบมาก <laughs> โอเค เห็นหัว เห็นหัวมันอยู่ เดี๋ยวรอมันเดินกลับไปตรงนี้ เราจะเดินเข้าไปตรงนี้นะ บรรยากาศก็ชิวๆนะ มีเสียงนกร้องนกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ภารกิจ stealth โอเค รอพี่แกเขาเดินไปกัน อยู่ตรงนี้ แล้วก็พอพี่แกหันหน้าไปตรงนู้น แล้วก็จะเดินย่องไปเลย ได้ตรงไหนบ้าง น่าจะตรงนี้แหละ ข้างหลัง เดี๋ยวรอพี่แกเดินไปก่อน ภารกิจ stealth ก็จะเงียบๆนิดนึง เอาพี่ไม่เดินไปอะ เดินไปเร็ว ผมจะรีบไป <laughs> โอเค ภารกิจ stealth แล้วก็ออก ค่อยๆย่องไป
Эй, что это было?
อุ้ย รอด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 
Наверное, это ветер. Или что-нибудь еще.
มันคิดไปเองว่าเห็นอะไร อุ้ยผมเสียวมาก กลัวมาก ใจเต้นเลยอะ หนึ่งคน ตรงนั้นมีบันไดด้วย อ๋อ ช่อง มีช่องให้รอดด้วยตรงนี้ เดี๋ยวรอคนนี้เดินกัน เดี๋ยวผมต้อง save เป็นระยะระยะดีกว่ากันเหนียวด้วย <laughs> ตื่นเต้นมากเล่นเนี่ย โอเค มันเดินไปแล้ว แล้วก็เข้าช่องไปเลย ส่องได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ โอเค ตรงนี้มีกล่อง ซ้ายหนึ่งคน เอ้า ขวา อ๋อ อยู่นี่ ขวาหนึ่ง เดี๋ยวรอมันเดินไปทางนั้นก่อน เราก็ขึ้นบันไดไปเลย เดินไปแล้วนะ อย่าหันกลับมานะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เหมือนได้ยินเสียงคนหลับอะ ตรงนี้ปะ เออนั่นไง เอ ดับเบิลยู พี ซะด้วยพี่แว่น <laughs> โอเค เราตรงนี้ได้ไหม อุ๊ย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว แอบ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 
Uh, is anyone there?
ไม่รู้ตัวประตูเปิดอยู่อะ ไปนอนได้แล้วไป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 กลับไปกลับไป
Nothing. I must be hearing things again.
ใช่ใช่คงคิดไปเองแหละไม่มีอะไรหรอกนอนนอนน้อย โอเคไปต่อไปต่อเกือบเกือบเกือบ โอเคผม save ไว้ก่อน กันเหนียวไว้กันเหนียว โอเคโหลด
Do you think we will get any warning before the plan goes into effect?
เฮ้ย เสียงเสียง ขวามือขวามือ
I want to let my family know so they can get out of here.
ใช่ปะ
Of course they will warn us. Uh, I think.
What? What do you mean, uh, you think?
Well, they should warn us.
อ๋ออยู่ นู่น
It would be unethical not to.
หมอไปครับหมอไป โอ้นู่นมีช่องแอร์ด้วย
Unethical? This organization revolves around being unethical.
Hmm, you do have a point. Well, I still think
เดี๋ยว มันไม่ได้ยินเสียงจริงอะเอ้ยตกตกตก เปราะบางมาก อันนี้อลูมิเนียมหรือเหล็กเนี่ย <laughs> ยิงแป๊บเดียวก็พังละ เดี๋ยวเราค่อยๆไป ภารกิจ stealth
It's cold.
Duh. You'd think they could afford to turn on the heater knowing that we would all be here today.
Absolutely. My hands are freezing. I hope nobody tries to get in this place. I don't think I could pull the trigger with these fingers.
No problem. We could always throw icicles at an intruder.
สำเนียงใช้ได้เลย โอ้โหดูขำดูขำ <laughs> ขำน่ากลัวมาก โอเคสองคนนะ เราต้องไปทางนั้นปะ ไม่เสียงอะไร โอเคย่องไปครับ อย่าไปกดปุ่มเป็นอันขาดภารกิจนี้เรา stealth เดี๋ยวผม save ไว้ โอเคกันไว้กันไว้ โอ้โห โอเค ใจเย็นๆ เราทำได้ เราทำได้ เข้าช่องไป ขึ้นบันไดไป อ่า เรียบร้อย ตรงนี้สอดได้ครับ ลองดูเผื่อมีใครอยู่ น่าบรรจบกับพี่คนนี้ <laughs> ทำไมต้องขีดตรงกลางด้วย โอเค ไปต่อ ไปต่อ ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้เหรอ ก็ค่อยลง โอ เค
I wonder why they requested everyone's presence today.
โอ้โหสามคน
Lots of security to guard the warehouse.
อาวุธหนักด้วย
What? You don't know about the special shipment that came in?
Shipment? What shipment?
Seriously, you don't know?
No. What are you talking about?
No
Well,
What are you talking about?
if you don't know, I'm not supposed to tell you.
Huh? Come on now, you can tell me.
Niet. Sounds like you're on a need-to-know basis, and it looks like you don't need to know.
เขาคุย อะไรกันอะคุยกันสองคน <laughs> อัน
Ah, I see.
นี้ อันนี้ออกปั่นๆนะ
You don't know what it is either.
คนเนี้ย
Ha!
Uh, shouldn't you be watching the air vents?
โอเค คนนี้ออกปั่นๆเพื่อนนะคนนี้ก็ <laughs> What are you talking about? โอเค ไปต่อ ไปต่อ สอดได้ไหม ไม่ได้ หุยมีหลับอยู่หนึ่งคน ส่องดูแป๊บ เดี๋ยวรอคนนั้นเดินกลับไปอีกรอบนึงก่อน เผื่อมันเห็นเรา กลับไปยัง กลับไปแล้วนะ โอเค ไปต่อได้ มีอะไรไหม ห้องนี้ขอสอดดูหน่อย โอ้โห เป็นแคมป์ นั่งรอกันเลย แต่ละคนนี่ เอ เค ขัดปืนอยู่ปะเนี่ยพี่ แล้วทำไมต้องมีสีแดงอยู่ตรงกลางด้วยวะนะ โอเค ไปดีกว่า น่าจะตัดไฟแหละ โอเค เราก็ต้องไปทางนี้นะ แล้วนี่ไรส่องได้ปะ เอาได้ โอ้โห โหได้ดูหมอน พี่ พี่แกเขาไม่เจ็บคอวะนะ หนึ่งคนนอนสองคนเฝ้า อะไรวะเนี่ย แล้วประตูนี้อ่ะ อ่ะเหมือนกัน ประตูนี้อ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ๋อ เฝ้า เฝ้าคนหลับกันนะ โอเค ขึ้นบันไดไป ใจเย็น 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 ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อันนี้ไม่ได้ ไม่น่ามีอะไรมั้ง น่าจะเป็นฉาก
Krasa, is that you?
ไม่ใช่ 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 โอ้โห หลับ อ๋อ นี่ โอเค สบายสบาย ค่อยๆไป เดี๋ยว save อ่า กันไว้ กันไว้ part นี้จะ save ตลอดหน่อย เพราะเสี่ยง โอ้ มีปืนแล้ว มีปืนแล้ว เฮ้ย ถ่ายรูป ถ่ายรูป
Is analyzing.
มันกำลังประชุมอะไรกันอยู่ไม่รู้
We have confirmation of a nuclear weapon inside the warehouse.
โอเคเรามีอาวุธแล้ว
All teams move into position.
อุ้ยอุ้ยมันยิงเข้ามามันยิงเข้ามา แอบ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  ตายตายตายเอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนเอา Desert Eagle โอเคปิว เปิดฉากยิงกันแล้วครับ ข้างล่างเพื่อนเรามาช่วยแล้ว สงครามกำลังดูเดือดเลยเราต้องลงไปแจม ทางไหนวะเนี่ยนะ จ้าเอ๋ตาย เพื่อนกำลังสู้อยู่ครับ เราต้องตามเพื่อนไป อะไรวะ โอเคไม่มีอะไรไปต่อไปต่อไปต่อ ข้างล่างกำลังเดือดกันเลย โอ้ยโหโหยิงทะลุเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอพี่ใจเย็นใจเย็น ตายตายตาย บุกทะลวงครับ เฮ้ยกระสุนจะหมดแล้ว เอาเพื่อนเป็นไรเพื่อนเพื่อนเพื่อนบักเพื่อนบัก <laughs> ตาย
Be sorry they never
โอ้โหทะลุ หมดยังหมดยัง เฮ้ยเพื่อนมันยิงอยู่ข้างไม่เห็นนั่นนะ ตายตายเฮ้ยตายตายตายเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
Nuke is missing.
อยู่ไหนวะ
Leader's
อ๋อนี่อยู่ข้างบน
through that door.
โหแล้วแล้วมานั่งชิลอยู่เงี้ยไม่ยิงเลยอะ
Got it. I'll have this door open in a tick, sir.
กระสุนหมดแล้วเหลือแต่ปืนพก
Got it.
โอ้ยโอ้โห ปืนพกระยะไกลก็ยิงได้ หัวแตก โอ้แล้วเพื่อนเพื่อนนั่งอย่างงี้ตอนเปิดประตูมานั่งชิลเกินไปเปล่า โอเคเราต้องบุกใช่ไหมบุกเดียวนะ โอ้ยเป็นภารกิจ stealth ที่แบบตื่นเต้นดีนะ อ๋อนี่เพื่อนเรา
Their leader ran through here with a weapon on
ขอสานต่อหน่อยแล้วกันเพื่อนปืนอะ
Maybe if
Sir, I think we can hold them off just long enough for you to flank and give them the Beirut unload.
เพื่อนกำลังสู้กันอยู่เราต้องไปช่วยเอาเพื่อนล้ม ไปครับไปครับ เพื่อนล่วงแล้วเพื่อนล่วงแล้วเพื่อนรอก่อนเดี๋ยวไปช่วย
Team has been scattered all over. They knew we were coming.
เอาตก โอเคตายระเบิดเดี๋ยวลงไปดูก่อนอ่าครับมีระเบิดครับ ตรงนี้ไปได้ปะ เฮ้ยได้แจ๋ว Reload มีอะไรไหม โอ้มีกระสุนปืนพก
Stay in formation, people.
บาเลต้าคู่นี่หว่า แล้วนี้เราขึ้นไปได้ปะ ไม่ได้ โอเค น่าจะไปทางที่แบบประตูระเบิดแหละ part นี้ ปืนเราแน่นมาก
You want some of this?
โอเค กลับกลับกลับทางเดิม part นี้เราอาวุธเราแน่น
We're coming for you.
โอเค reload ให้พร้อม เพื่อนเราตาย
Roger that.
มีอะไรไหมมีอะไรไหม อ๋อ เพื่อนเรา
Command, a
อุ้ย snipe โอ้โหโอ้โห
Request air support and expedite.
หัวหน้าเรานี่หว่ามารออะไรตรงนี้วะ อ๋อ หัวหน้าขอ air support ไป โอ้โหระเบิด ไมเคิลเบย์ไม่ได้กำกับนะ แต่ระเบิด <laughs>
Moving.
โอเค หมดยัง อุ้ยนู่น sniper sniper เฮ้ยหลบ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  เอ ไอ มันชอบขวางขวางกระสุนอะ เอ้า เรียบร้อยเพื่อนเก็บ
Moving out.
สำรวจดิมีอะไร มีกระสุนกับกล่องพยาบาล โอเค ลุยต่อ อุ้ย sniper
Moving.
ตาย
Moving out.
ล่วง โอ้โห ข้างในมีอีก เอาระเบิดกิน ตายยัง โอเค เกลี้ยง ไปต่อ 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 เฮ้ย มันหิ้วอะไรไปวะนะ
Be advised, ground teams. Heavy armor incoming your position. Air support is having another go at it.
อะไรนะอาวุธหนักกำลังไปทางนั้นเหรอ โอ้ยระเบิด ไมเคิลเบย์ไม่ได้กำกับไว้นะ แต่ระเบิด เอา เอามาตอนไหนวะ เฮ้ย ตกใจหมด ตกใจหมด นึกว่า โอ้โห ทำไม part นี้มันดูแบบ โอ้ shit รถถัง ถอยก่อน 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 รถถังมา รถถังมา เราจะจะ โอ้ย โอ้โห ปืนกลหนักว่ะ รถถังมา ลงล่าง ลงล่าง ลงล่างก่อน ลงล่างก่อน เหยียบได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะ มีกล่องเนี้ย เฮ้ย เลือด ฮึบ กระโดด อ่า อึบ กระโดด กระโดด โอเค ตรงนี้ก็มีเลือด โอ้ rocket launcher โอเค รถถังเสร็จแน่ เอาไปกิน โอเค ไปเก็บ พังยัง เอ้า นัดเดียวเองเหรอ เฮ้ย เปราะบางไปไหม อะไรอะนัดเดียวพังแล้วอะโอ้โห โอเค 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 ก็ดี ไม่ต้องเสียเวลาสู้เยอะ ไปต่อครับ ไปต่อ อ้าว ไปไงวะ ข้างข้างบนอ๋อ นี่ ช่องแอร์ ช่องแอร์ เฮ้ย ติด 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 เอาติดอะไรเนี่ย อ้าย ล่วง เอาใหม่ เอาใหม่ ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย เอา โดดไม่ได้ เฮ้ย โดดไม่ได้ ทำไมโดดไม่ได้วะ เฮ้ย โอเค ได้แล้ว โอ้ แพ็กกระสุน อ๋อ แล้วจะไปไหนต่อ ทางนี้เหรอ หรือทางไหน ลงล่างเหรอ นี่เหรอ ประตูนี่เหรอ ไม่ใช่ ไปไหนวะ หาทางไปไม่เจอ อ๋อ นี่นี่ หาตั้งนาน งั้นแสดงว่าที่ผมไปเมื่อกี้คือทางลับพอดีใช่ปะ เก็บของเก็บอะไรพวกเนี้ย โอ้โห ตาย อุ้ย ตกบันได มีอีกไหม ไม่มีนะ โอ้ ปืนกลหนัก ปืนกลหนัก ถังน้ำมัน ระเบิด ตัวแตก อืม โดนทับไปดีเละไปเลย เคาน์เตอร์นี่เป็นเกม สิบแปด บวกนะเนี่ย <laughs> ว้าว เอ็ม สองสี่เก้า แต่อยากได้ เอ เค ที่อยู่ในรังมากกว่า <laughs> โอเค ลุยต่อ ลุยต่อ อุ๊ย อยู่ไหน ซ้าย มีไหม ซ้าย ไม่มี ขวา sniper ไอ้คนแบกกระเป๋าอีกแล้วอะ เราต้องตามมันไปแน่ๆเลย เรามามันก็ อ๋อ แล้วเพื่อนมานอนอะไรตรงเนี้ย โอ้โห บาน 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 กวาดให้หมด กวาดให้หมด เออ คิดว่ายิงไม่ทะลุ ไปไม่ได้ แล้วตรงเนี้ย ต้องกระโดดไปเหรอ เออ ใช่ด้วย ประตูเปิดไม่ได้ มีอะไรไหม ไม่มีนะ ไปต่อ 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 โหลดอีกแล้ว อุ๊ย ต้องยิงชอบ โอ้ มีเกาะ มีมีสเกล อ่า sniper โอเค ใช้หน่อย ใช้หน่อย part นี้เราคลังแสงแน่นมากอะอาวุธ มาถึงก็ได้ใช้เลยนะ ล่วง ไม่ล่วง ไม่ล่วง ปืน damage มันเบา ต้องยิงซ้ำ ลองที่ อุ้ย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  หน้าสั่นเลย อ๋อ นี่อยู่นี่นี่ อยู่ไหนวะ มันล้อมเราหมดเลย ยิงเมื่อกี้หน้าสั่นเลย หน้าสั่นเลย มีก็ โอ้โห หน้าสั่น ลองตัวหนึ่งยิงหัว ตาไม่ได้ ไม่โดน เอาปืนกลนี่แหละ เออ ง่ายดี <laughs> ง่ายดี นิดเดียว แป๊บเดียวจบ snipe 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 หนึ่งนัด ไม่ตาย ปืนมัน damage เบา เดี๋ยว reload ให้พร้อมกัน โอเค เต็ม นี่ด้วย เต็ม ไม่มีระเบิด ช่างมัน ยิงหยอดๆไปนี่แหละ ถึงเวลางัดปืนกลหนักออกมาเล่นแล้ว ข้างล่างนี่ลงได้อะลองขอลงหน่อยแล้วกัน เผื่อมีอะไร อ่า มีกระสุน กับเลือด ลอกยิง รอบยิง ไปต่อ ไปต่อ เดินทาง ซ้าย ขวาตัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอบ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  เฮ้ย เพื่อนเราเลยตัวมาช่วยแล้ว เฮ้ย เอาวะ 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 เฮ้ย บุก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  มีกำลังใจแล้ว มีกำลังใจแล้ว ตัวแตก ตัวแตก ระเบิด กวาดล้าง กวาดล้าง ตาย อู้สะใจสะใจ เพื่อนเรา เอ็ม พี ห้า หมดทุกคนเลยอะ <laughs> หมดแล้วนะ เดี๋ยวลองไปทางนี้กัน เฮ้ย เพื่อน เอา เอาเพื่อน เฮ้ย จะตาย จะตาย ตาย ตาย เฮ้ย จะตาย จะตาย เอา จะตาย เอา เฮ้ย เพื่อนล่วง แต่เรา เราอย่าเพิ่งล่วงนะ เยื้อไว้ก่อน เยื้อไว้ก่อน เฮ้ย จะตาย เอาเลือดเหลือสิบเอ็ด พระเจ้าช่วยด้วย อยากได้เลือดอยากได้เลือดอยากได้เลือดจะตายเอา save ก่อน save ก่อน โอเคเพื่อนตาย อยากได้เลือด เอ้ยรอดแล้วโอ้โหยสูบสูบหมดตู้ แล้วทำไมคนนี้ท่านั่งตายอย่างเงี้ย <laughs> โอเคโอเค ยิงหยดหยอด โอ้ยอย่างเท่โดดลงมาอย่างเท่เลย ตาย โอเค เฮ้ยได้แล้วเอ๊ะเอ้ยปืนในฝัน เอ เค สี่เจ็ด ปืนที่แบบ ต้นทุนการผลิตต่ำแต่อัตราการใช้งานและการเจาะเกราะนี่สูงมาก ไม่แปลกเลยที่คนร้ายนิยมใช้นะ เสียงเอกลักษณ์คิดถึงมาก อุ้ยชอบชอบชอบ จ้าเอ๋ตาย อุ้ยเครื่องระเบิดมาต้องวิ่งสวนถ้าเราวิ่งย้อนกลับไปจะโดน damage อ้า เปิดได้ไหมไม่ได้โอเคโหลดอีกแล้วด่านนี้โหลดบ่อยมาก โอ้ว้าวเรามาถึง เราต้องไปหยุดมันเหรอวะ เติมเลือดเติมเกราะ แน่นมากภารกิจนี้แน่นมาก เอาระเบิดไปกิน โอ้ยปืนเยอะเลือกไม่ทันเลือกไม่ทัน ปืนเยอะจัดเลือกไม่ทัน <laughs> บางทีก็เยอะไปนะกดทีนี่แบบโอ้โหเลือกเลือกหลายกระบอกเลยอะ อุ้ย อุ้ยสิบแปดบวกฉากนี้ ไม้กางเขนด้วย ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยว่าเกมเคาน์เตอร์จะเป็นเกมสิบแปดบวก มันก็แง่แล้วแหละมันเกมยิงปืน อุ้ย ตาย ทำไมในโบสถ์มีของพวกนี้ด้วยวะอย่างเยอะ ใช้มั่งใช้มั่ง วิ่งหนีระเบิด โอ้โหตัวแตก sniper sniper ตาย ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์โล่งแล้วเนาะ
Time is running out. Defuse that nuke.
เฮ้ย เฮ้ย
Infidel. This will bring about a new age.
อะไร พูดอะไรครับ พามอะไร เฮ้ย บอสปะเนี่ยยิงไม่ตายเลย กูระเบิด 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 เร็ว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 เฮ้ย แล้วมันจะ นิวเคลียร์จะลงแล้ว กู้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 อู้รอดรอดรอด โอ้โห mission นี้ โอเค จบไปแล้วครับ เจอกัน mission หน้าครับผม บ๊ายบาย